ผมมาจาก ที่จริงผมก็พยายามติดติดตามเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องว่าเอ๊ะ จะขับเคลื่อนกันจะได้เพราะนี่เวทีที่สองนะครับ เวทีที่หนึ่งเนื่องจากเขาได้รับหนังสือ เนาะเขาจะยะอย่างได้เนี่ยมันจะเดินหน้าได้นะมันจะภารกิจของเขาโดยตรง เขา เขาเท่าความน้อยเขาได้รับหนังสือแต่เขาเขาพูดปัญหาก่อนนะ ปากต่อปากก็ได้แต่เขาบอกในฐานะ ที่เขาเป็นสภาเกษตรกร จังหวัดแห่งชาติจังหวัดพะเยาเนี่ย เขามาจากพี่น้องชาวบ้านเลือกเขามา ผู้แทนเขามีสิบหกผู้ทรงเขาห้า รวมเป็นสิบเอ็ด เพราะนั้นตั้งต้นก่อนว่าเขามาจากพี่น้องเกษตรกร เพราะฉะนั้นเมื่อพี่น้องเกษตรกรมีปัญหา เขาต้องรับปัญหาแต่ถามว่าเขาจะร่วมมือกันอย่างใดอันเนี้ยมันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นในฐานะที่ผมนั่งอยู่ที่นี่ผมว่าทำมาเลยทำหนังสือมาเลย พอดีท่าน ก็หลวงขวัญเนาะ นะครับก็เดินหน้ามาก่อนแล้ว นะครับ ก็ได้เอาข้อมูลและหนังสือส่งมาที่สภา นะครับสภาก็เลยอาศัยที่ที่นี่มันเป็นที่ของรัฐจริงแต่เขาเป็นตัวแทนของชาวบ้านเขาก็ใช้สถานที่ตรงนี้ เพื่อจะจัดเวทีอู้จากัน นะครับ ระหว่างหมู่ภาคประชาชนเนี่ยรัฐยังมาเดือด โดยเชิญทางสภาประชาชน นะครับมาร่วม เพราะท่านก็ขับเคลื่อนเรื่องนี้ นะครับเราจึงจัดเวทีไปหนึ่งเวทีเพื่อวิเคราะห์ ฟังดีนะครับ บ่ใจเอาเปิ้นว่านะ มันเป็นจะได้วิเคราะห์ก่อนเพื่อจะได้ข้อมูลมาก่อน ว่าที่เขาเดือดร้อนกันเนี่ยฟาร์มหมูเนี่ยจะได้มันอยู่ที่ภูกำยาวฮั่นถึงสองสามที่ เขาต้องศึกษาตอนเรื่องราวมันนี้เนาะมาจาก ห้วยแก้วนะครับเนาะ เออมาจากดงเจนก่อน ใช่ไหมครับของของซีพีก่อนเนาะแล้วก็มากำลังจะมาขยายที่ห้วยแก้วแหม แล้วทำไม
ไม่แก้ก่อนนะ
ครับกันนั่นนะ สองพื้นเสียงสองตำบลเนี่ยนะครับแล้วทำไมเพิ่นมาที่ฮั่นที่จริงวันนั้นผมผมหู้ละประชุมในที่จังหวัดอะ มีไอ้น้องคนหนึ่งบอกฟาร์มหมูนะเปิ้นย้ายจากเมืองพานนะมานี่นะ ที่พูดเปิ้นไล่หนีมานะเปิ้นยังไล่ได้
เชียงไฮ้อะไรมา
เออ
ตอนนี้นี่เพื่อนผมเป็นนายกอบตอยู่ไปออก
เออ
ไล่มาแล้วนี่ไล่มาละไล่มาละเนี่ย
นั่นนะ กำนันกำเนิดเปิ้นเอาด้วยกันหมด
แล้วเราด้วยกันมันข้องอะไร
แล้วก็ประชุมแล้วเปิ้นมากระซิบหูผมเพราะผมรู้จักหมู่นี้แล้วเขาก็เลยจัดเวทีไงครับหลังจากได้รับหนังสือแล้วผมคุยกับหัวหน้า ว่าขอใช้เวทีแห่งนี้ได้คุยกันเรื่องวิเคราะห์สถานการณ์ก่อนสุดท้ายก็คือทุนใหญ่มาทำมั้งก่อน เพราะนั้นวันนี้เขาสู้กับทุนใหญ่ขนาดไหน
ใจมาก
เป็นทุนวัดผมไปครั้งแรก คุณจักแก้วพาผมไปดูที่มันซื้อที่บะเป้า ปลูกต้นบะเป้า นั่นบัตรหือ นั่นก็เริ่มกินพื้นที่เขาแล้วนะเนาะ มันมาอย่างที่ภูกำยาวแต่ว่า หลังจากนั้นมาหู้เรื่องฟาร์มหมูแฮม เพราะนั้นทุนใหญ่กำลังบุกที่ภูกำยาวเวลาเขาวิเคราะห์เขาบอกวิเคราะห์จังหวัดนะ เขาวิเคราะห์ทุนใหญ่ที่กุมเรื่อง หมูทั่วประเทศเนี่ย ใช่ไหมครับเพราะนั้นเวลาเขาจะขับเคลื่อนเนี่ยเขาขับเคลื่อนทางใด นี่มานั่งกันอีนะท่านว่าที่สส มานั่งนี้อันที่มันจบที่สุดคือมันผ่านการอนุญาตก่อสร้างจากอบตไปแล้ว อันนี้อันที่หนึ่งละ ทำไมถึงสร้างได้แต่ทำไมเปิ้นมาซื้อตีทั้งนั้นเปิ้นเคลียร์กันมาก่อนแล้ว แสดงว่าผลประโยชน์มันไปลงในพื้นที่ที่ฮั่นแล้ว มันก็มีใครมันก็มีผู้นำที่ฮั่นเมื่อกี้คนอะที่อนุญาตมีได้ในหน้าอย่างต่างๆเลยเนี่ยเขาก็จะได้หัวไปส่วนได้ส่วนเสีย พอหู้อย่างนี้แล้วตูมปุ๊บเนี่ยเขาก็ไล่พี่น้องคนนั้นทันอยู่เนาะ มันสร้างมาได้ยังไงอ่ะมันสร้างเพราะอบตเปิ่นประชาคมมาแล้วเขาก็ถามรายละเอียดประชาคมพร้อมก็นี่ก็ท่านทั้งท่าน ตัวเจ้าเขาเนี่ยมันก็อู้มันบอกครบมันมีแค่นิดเดียวแล้วก็ไปอนุมัติสร้างอันนี้ตายดิบแล้ว เวที มันบัก ครบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและอนุมัติผมก็ไปปะ กับท่าน เทวา ไหนๆก็แกก็เคยลงไปแล้วไปติดตามท่านเทวาคือความคิดว่า ปกครองแค่กำกับดูแลแต่ฝ่ายอนุญาตให้ก่อสร้างคืออบต.สรุปแล้วคืออันนี้อนุญาตให้ก่อสร้างแล้ว นะครับฟังดีแต่ไม่ถูกต้องเดี๋ยวว่าตะกี้ และทุกท่านท่านเทวากับผมก็ไปนั่งอู้ในห้องเปิดส่วนตัวก่อนที่ผมจะมาประชุมเนี่ยเปิดเนื้อคำตอบสุดท้าย เขาบดีว่าเปิดแนะนำผมนะ ก็คือเปิดบอกสุดท้ายก็ศาลปกครองครับ จบเพราะนั่นวันนั้นเขาได้บอกทางที่จะต่อสู้เรื่องนี้หนึ่งเพ เพได้รับปากว่าจะเดินหน้าเรื่องศาลปกครอง มันก็ตรงกับที่ผู้ใหญ่ นะครับหนังสือเปิ้นนี้เขาแจ้งไปสามสิบวัน แจ้งแจ้งกัน
แจ้งสามสิบวัน
แจ้ง คือหยุดก่อนเราบ่หยุดก็สร้างไปติ๊กๆอย่างที่ท่าน อดีตนายกว่าเนี่ยเพราะนั้นอันที่หนึ่งนะ คำตอบสุดๆเลยว่าครั้งก่อนเนี่ยเขาบอกว่าศาลปกครอง สอง ให้ทำหนังสือไปที่เบทาโกและซีพี เพราะวันนั้น ผู้ทรงฝ่ายหมูเนี่ยครับเปิ้นทำเรื่องหมูเนี่ยอยู่ที่ปง เปิ้นบอกถ้า ซี พี ฮู้และเบทาโกฮู้อาจจะคือยุดเลยเปิ้นไปซื้อหมูเลย เพราะอันนี้มันต้องมีคอนแทคกันและคนผลิตและคนซื้อ หมูจะเป็นของ ซี พี หรือเบทาโกเอามือเลี้ยงฟาร์มอาจจะเป็นของเขาที่เขาลงทุนด้วยกันเพราะฉะนั้นวันนั้นเขาตกลง ตกลงนะ มีมตินะครับหนึ่งศาลปกครอง ต้องรอหนังสือเอกสารจากจังหวัดเอามาฮื้อแล้ว นะครับอันที่สองคือต้องทำหนังสือไปฮื้อ ซี พี และเบทาโกเพราะลุงผู้ทรงเขาที่เรื่องหมูเนี่ยเพิ่นบอกถ้า ซี พี และเบทาโกเขาจะมาส่งหมูและมาส่งนี่มาเลยนี่คือสองทางที่ตกลงวันนั้น วันนี้ผมเป็นห่วงเพราะมันเงียบไป ผมก็เลยโทรหาพ่อหลวงขวัญ เอาอีนะท่านจะได้ตันเนาะโทรหาพ่อหลวงขวัญพ่อหลวงขวัญไปถึงไหนจะได้ขอให้ท่านโทรมาหา ขอเอาอุ้ยกำเพื่อจะติดตามเรื่องศาลปกครอง เนาะคือมันเดินหน้าไงได้และหนังสือที่ไปส่งหา ซี พี และเบทาโกว่าจะได้เพราะมันมีคำตอบอยู่หันแล้วไง วันนี้ ก็ลึงติดตามว่าสิ่งที่เขาคุยกันไว้มันไปถึงไหน เพราะฉะนั้นวันนี้เขาต้องมาติดตามนี่ละและท่านก็จะได้หู้หลายคนที่เข้ามานี่จะได้หู้ว่าขั้นตอนที่เขา สนับสนุนซึ่งกันและกันมันจะเป็นในลักษณะนี้นะครับสำหรับปัญหาอื่นต้องอู้เดียว ผมโอบอกกับคุณจักแก้วละ คุณอย่าไปทำอะไรเยอะแยะหมด เป้าหมายครั้งนี้ที่มาจัดเวทีที่นี้ คือบ่ฮือสร้างหงหมูอย่างเดียวนั่นคือคำตอบสุดท้าย แต่ถามว่ายังไรเนี่ยหันละเนาะ ว่าเขาจะแก้อย่างไรเนาะครับ ครั้งนี้ เขาต้องมาถามว่า เราไป ศาลปกครอง หรือยัง เราทำหนังสือถึงอันนี้หรือยังวันนั้นใครรับผิดชอบก็ขอถามเรื่องนี้ก่อนเพื่อยังให้คำตอบสุดท้าย
ครับ จากที่เราประชุมกันครั้งที่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับครั้งนี้ครั้งที่สอง เราก็ให้ทางสภาเกษตรนะครับตามหนังสือ ไปที่จังหวัดนะครับโดยหนังสือศูนย์ดำรงธรรม ทางสภาเกษตรวันนี้นะครับก็ได้นำหนังสือที่ทางสภาเกษตรได้ไปทวงถามมาจากศูนย์ดำรงธรรมนะครับก็ได้มาแล้วนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ มีการ สั่งให้หยุดนะครับหนึ่งเดือนนะครับจากวันที่สิบสี่ จากวันที่สิบสี่กรกฎาคม ที่ประชุมกันที่ ระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับหลังจากนั้นมา ก็ครบหนึ่งเดือนพอดี นะครับเราก็มาประชุมกันที่นี่ ถูกไหมฮะท่านพ่อหลวงขวัญนะรู้สึกวันที่สิบสี่หรือสิบห้าไม่ทราบจำไม่ได้ เรามาประชุมที่นี่น่าจะจำไม่ผิดคือครบหนึ่งเดือนพอดีแล้วก็เริ่มการก่อสร้างทันที นะครับเริ่มการก่อสร้างทันทีหลังจากครบเพราะเขาจ้องที่จะสร้างอยู่แล้ว ทีนี้ทางท่านนายกแล้วก็ทางฝ่ายปกครองเนี่ยก็อย่างที่ท่านนายกทราบที่ไปคุยกับทางฝ่ายปกครองมาว่าบทบาทและหน้าที่ของฝ่ายปกครองคือการกำกับดูแล นะครับเป็นการกำกับดูแลไม่สามารถที่ใช้อำนาจหน้าที่ในการไปสั่งให้หยุดการก่อสร้างได้ ไม่มีอำนาจในการสั่งให้หยุดการก่อสร้างได้ เพราะฉะนั้นอำนาจในการก่อสร้างคืออยู่ที่อบต.ถือว่าเป็นนิติบุคคล เขาก็ใช้อำนาจหน้าที่ของเขา ในการอนุญาตให้การก่อสร้าง แล้วทราบมาว่า ยังไม่ได้มีการขออนุญาตในการเลี้ยงหมู นะครับเขาก็พยายามเลี่ยงใช้คำว่าศรีธนญชัย นะครับใช้คำว่าศรีธนญชัย ให้สร้างไปโดยที่ยังไม่มีการขออนุญาตในการเลี้ยงหมู หรือเลี้ยงฟาร์มสุกร แต่เป็นการอนุญาตให้ก่อสร้าง เท่านั้น อันนี้ชัดเจนนะครับอนุญาตให้ก่อสร้างเท่านั้นเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องคำว่าก่อสร้างเพื่อ ภารกิจฟาร์มหมูหรือเลี้ยงหมูนั้นทางท่านนายกยังปฏิเสธอยู่ ยังปฏิเสธอยู่ล่าสุดเพราะฉะนั้นเขาก็ฉลาด ในการเลี่ยงกฎหมายเพราะฉะนั้น ล่าสุดเนี่ยพอเราได้หนังสือฉบับนี้มาณวันนี้ก็มีความผิด ข้อข้อหาหนึ่งห้าเจ็ด นะครับหลายข้อหาผมจดไม่หมดแล้วฮะตอนนี้ผมจดไว้ประมาณสี่หน้ากระดาษประเด็นสำคัญสำคัญก็ใช้ปากกาแดงวงวงไว้เดี๋ยวก็จะต้องรวบรวมเอกสาร นะครับแล้วก็ ที่เรามีมติในที่ประชุมวันนี้ทางสภาประชาชนในฐานะเป็นองค์กร อิสระนะครับตามรัฐธรรมนูญเราก็จะใช้อำนาจหน้าที่ของในส่วนของภาคประชาชน นะครับมีการร้องเรียนร้องทุกข์มาเราก็จะยื่น เอาเอกสารที่มีอยู่เดี๋ยวผมจะฝึกปรึกษาฝ่ายกฎหมายก่อนว่าเอกสารหลักฐาน เพียงพอ พร้อมที่จะยื่นศาลปกครองหรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดเอกสารยังไม่สะเด็ดน้ำยังไม่สมบูรณ์ยื่นศาลปกครองไปศาลก็ตีกลับเพราะว่าถือว่ายังไม่สะเด็ดน้ำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำหนังสือทวงถามไปที่ศูนย์ดำรงธรรมทวงถามไปที่ท่านผู้ว่าการจังหวัด ว่าตามหนังสือฉบับเนี้ย ที่ล่วงเลยมาจะสามเดือนจะสองเดือนตั้งแต่วันที่สิบเก้ากรกฎาคมวันนี้สิบเก้าสิงหาครบหนึ่งเดือนแล้ววันนี้ จะวันนี้วันที่สิบเอ็ดกันยา จะครบสองเดือนวันที่สิบเก้ากันยา เพราะฉะนั้นมีเวลาอีกแค่ไม่กี่วันจะครบสองเดือน เราก็จะทวงถามไปว่าสิ่งที่หนังสือฉบับนี้มีการตอบรับกลับมาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้าง นะครับถ้าเกิดว่าตอบมาแล้ว ผมเชื่อว่าถ้าเราตอบหนังสือกลับมาแล้วเราอ่านข้อความแล้ว เราคิดว่าเป็นการตอบที่ไม่ชอบธรรม แล้วดูแล้ว ผิดนะครับดูแล้วเข้าเข้าข่ายมีความผิดเราก็จะเอาหนังสือที่ตอบ นะครับเราจะเดี๋ยวผมทางสภาประชาชนจากวันนี้เดี๋ยวผมจะยื่นพรุ่งนี้ ทวงถามไปที่จังหวัดและให้ตอบภายในเจ็ดวัน ให้ตอบภายมาภายในเจ็ดวันตามหนังสือนี้เพราะว่าถือว่าล่วงเลยมาระยะเวลาเกือบสองเดือนแล้ว นะครับผมก็จะให้ตอบภายในเจ็ดวันก็ครบสองเดือนพอดี นะครับครบสองเดือนพอดีเพราะฉะนั้นพอตอบมาเสร็จเราก็จะมาหารือกับฝ่ายกฎหมายว่าถ้าตอบมาอย่างนี้แล้วเราสู่กระบวนการฟ้องศาลปกครองได้ หรือไม่ถ้าเราสู่กระบวนการฟ้องศาลปกครองได้เราก็จะฟ้องทันที แล้วในขณะเดียวกันพอเอกสารหลักฐานเราก็จะเอาคำฟ้องที่เรายื่นศาลปกครองนั้นส่งไปให้ ซี พี และเบทาโกต่อไป นะครับถ้าเกิดเราส่งไปเบทาโกตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์ มันก็เหมือนเราเอกสารหลักฐานเรายังไม่แน่นส่งไปเขาก็มองเออเป็นแค่กระดาษแผ่นเดียวมันต้องมีสิ่งที่แนบมาด้วยมีอะไรบ้างนะครับมีสภาเกษตรที่เราประชุมกันมีนู่นนี่นั่นเอกสารประกอบต้องเยอะพอสมควร เป็นมีสตอรี่มาพอสมควรครั้งที่แล้วครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองคือวันนี้แล้วเรามีการไลฟ์สดนะครับผมก็จะให้เขาไปดูไลฟ์สดทั้ง ซี พี ทั้งเบนทาโก เรามีเทปไลฟ์สดอยู่ในเพจของสภาประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกให้เบนทาโกไปดูในเพจ คุณก็ให้ฝ่ายกฎหมายคุณมานั่งดูว่าประชาชนเดือดร้อนขนาดไหน มีพระมีเจ้ามี เดือดร้อนนะครับแล้วก็ที่เขาทำฟาร์มหมูนั้นน่ะตามกฎหมายแล้วก็ผิด รัศมีสองกิโลเมตร ต้องไม่มีวัดวารามอยู่ด้วย แล้วก็ชุมชนต้องไม่อยู่ด้วยอันนี้คือผิดเต็มๆถ้าเอากฎหมายมากางเดี๋ยวเราก็จะอ้างกฎหมายด้วยว่าที่เขาอนุญาต ให้ทำฟาร์มหมูตรงเนี้ยมันผิดกฎหมายตามเทศบัญญัติสาธารณสุขใช่ไหมครับ และเราก็จะเอากฎหมายมากางอ้างแต่ตอนนี้ เท่าที่ผมทราบมาล่าสุดครั้งประชุมครั้งที่ที่ผ่านมา ทางอบต.แจ้งว่าเพียงเป็นเพียงแค่อนุญาตให้เป็นการก่อสร้าง แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวก่อนแต่ยังไม่ได้ระบุลงไปว่าให้สร้างฟาร์มหมูนี่ครับประเด็นนี้เพราะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องเอาตรงนี้ให้ชัด เอาให้ชัดเพราะนั้นถ้าเราฟ้องไปเขาก็บอกว่าผมยังไม่ได้ให้สร้างฟาร์มหมูผมให้ อำนาจหน้าที่ของผมแค่ให้สร้างสิ่งปลูกสร้าง เท่านั้นเองนะครับอ่ะเชิญครับพี่
เอาเอาประเด็นนี้แป๊บหนึ่งนะประเด็นเรื่องพรบควบคุมอาคารท่านชัยประพันธ์ท่านดร ประพันธ์ผมเนี่ยเป็นผู้บังคับใช้พรบควบคุมอาคารมาก่อน อันนี้เป็นการผิดชัดเจนที่รายงานเท็จให้กับผู้บังคับบัญชาเนี่ยผู้ควบคุมเนี่ย คือนายกเทศมนตรีเนี่ยก่อนที่จะอนุญาตคือก่อสร้างอาคารอาคารจะต้องระบุรายละเอียดว่าก่อสร้างมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรแปลงบ้านกะแปลงส้วมกะแปลงหงรถกะ มันต้องมีวัตถุประสงค์ครับมันจะตอบที่ตอบแบบนี้ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะครับที่นี่แบบต้องมีความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องความมั่นคงมันเกี่ยวข้องกับเรื่องผลกระทบ เนี่ยสามคนเนี่ยเซ็น ใบอนุญาตก่อสร้างมาเป็นบ่ฮู้กี่ร้อยฉบับแล้ว เพราะนั่นการตอบแบบนี้เนี่ยเก็บหลักฐานไว้เลยเป็นความผิดชัดเจนแล้วก็ สิ่งหนึ่งถ้ากรณีว่า ทำฟาร์มปศุสัตว์เนี่ยคุณจะต้องมีหนังสือที่ผ่านการทำประชาพิจารณ์รอบด้าน ตามระเบียบของกรมปศุสัตว์ นะครับว่ารัศมีที่จะต้องทำกี่กิโลเมตรอันนี้ต้องชัดเจนผมถึงจะเซ็นถ้าหมานผมบ่เซ็นหรอกอันนี้มันมีประชาพิจารณ์บางส่วนนะมันก็ผิดอยู่แล้วครับนะครับขอบคุณมาก